เพราะบ้านคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการใช้ชีวิต แสงแดด คือความอบอุ่นจากธรรมชาติที่มีคุณค่าและสวยงามที่สุด ช่วยสร้างนาฬิกาชีวิตที่สมบูรณ์ ให้ร่างกายได้ตื่น ได้ใช้ชีวิต และได้พักอย่างเหมาะสมตามกลไกธรรมชาติ ลม คือของขวัญจากท้องฟ้า ที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย เพราะการหมุนเวียนอากาศที่ถ่ายเท ช่วยรองรับทุกๆกิจกรรมของการอยู่อาศัยให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เราจึงพิถีพิถัน ใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อส่งมอบสิ่งที่เป็นคุณค่าของการใช้ชีวิตและประสบการณ์ Enriching Life สร้างคุณค่าให้ชีวิต Singha Estate.